สวัสดีครับพี่น้องจ๋า Today,
Today
today, today, what's happened today?
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้วเนาะ อาจจะพยายามลดความตื่นเต้นให้น้อยลงเด้อถ้าเฮ็ดได้อะนะแต่เนาะอายเป็นคนตื่นเต้นกับเห็ดจ้าเสียเดี๋ยวใดพี่น้องจ๋าต้องขอโทษนะจ๊ะเด้อถ้า ลดบ่ได้ก็ได้เนาะอันนี้เป็นเห็ดผึ้ง ขาน้ำตาล ดอกแรก ไปค่ะ อันนี้เป็น ขาน้ำตาล โอ้ยหัวรุดซ้ำ ไป โอ้โห แม่ขอนะลูกนะ โอ้ จัดขาไปเลยเพราะว่า มีเวลายากจังเลย ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งหวานอยู่ ยูเคดลิงเทส
Non, ça va.
นี่จ้ายังไม่เห็นเห็ดผึ้งขาลายเลย โอ้ยว่าผิดยังไม่เห็นเห็ดผึ้งหวาน เห็นแต่เห็ดผึ้งขาลายก็เอาเนาะสวยดี นี่ค่ะ นี่อีกดอก นี่อีกดอก โอ้ยขาหัก ขาหักขาหัก นี่ค่ะนี่อีกดอก หัวส้มหัวส้ม ไอ้มักเอิญขาส้มจ้ะเอิญพิษ ขางามมาก โอ้โหเลียว เลียวสุด สี่ดอกคู่อยู่กับพ่อใหญ่จ้ะ โอ้โห หัวส้มเยอะมากเลยป่านี้ ดีนะเอาถุงมาเผื่อ ถ้าเต็มเทใส่ถุงจ้ะ หวาน เห็ดผึ้งหวานคือแบบ เป็นแบบนี้เนาะ เหี่ยวเหี่ยวจ้ะ ทางนี้คือไอ้บอกเลยจ้ะคือแบบว่าได้ฝนจะเห็ดอยู่นี่ คือเห็ดบ่ได้ฝน อ๋อมันเหี่ยวแห้งแห้ง โอ้หาบ่ได้แล้วจ้ะ คันตะเลนมาได้ยังไง เฟิร์ส <laughs> โอลีวัน ยังบ่เห็นเห็ดผึ้งหวานอยู่จ้ะ ตายโลดป่ะนี่เป็นเห็ดผึ้งแล้วจ้ะ ที่บ่แม่นเห็ดผึ้งเนยอ่ะอีกหนึ่งชนิดไอ้ก็บ่รู้จักชื่อเนาะจ้ะเนาะ เอาก่อนเนาะ ตอนนี้ เอาก่อน เพราะว่าเรายังไม่เห็นเห็ดผึ้งอันนี้เลย เอาไปก่อน เห็ดผึ้งเนยนะมันสิมีวงแหวนจ้ะ อันนี้ก็มีคือกันแต่บ่ชัดเจน มันเต็มอยู่ แต่ก็อร่อยนะ
And here also. You saw them?
เนี่ย ขาลาย สวยๆ ไป คันจะเลนคันจะเลน in Maristed แห้งแห้งเลยจ้ะทางนี้แห้งอีดี แห้งมาก ไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งกำมะหยี่นะจ๊ะ เห็ดผึ้งกำมะหยี่ ตรงนี้มันจะเป็นกำมะหยี่เนาะก็เรียกว่าเห็ดผึ้งกำมะหยี่ไอ้บ่รู้ว่าผู้อื่นเดี๋ยวจะไออ่านจำหนังสือที่ไอเรียนเนาะ เอาไปก่อนเบิ่งในเต็มอยู่จ้ะ เพราะว่าพี่น้องเมื่อกี้นี้ they have some people searching เนาะมาเนาะ for the mushroom over there เนาะ
Mm.
มีคนหาเห็ดจ้ะเขาจะตัดเห็ดนี่เห็นปะมันคือเห็ดผึ้งกำมะหยี่ปะนี่ นี่จ้ะเห็ดผึ้งกำมะหยี่จ้ะ นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เนาะคล้ายๆเห็ดผึ้งทรายจ้ะไอ้บ่รู้ว่าบ่แม่ที่เขาจะเอิ้นเห็ดผึ้งทรายหรือบ่เนาะ ส่วนอันนี้ ไอ้บ่รู้เขาจะเอิ้นเห็ดผึ้งหยังแต่บ่แม่นเห็ดผึ้งเนยเลยจ้ะ อร่อยเหมือนกัน เนาะจะเก็บโอ้ เอาแค่ดอกน้อยเนาะ เขาจะมาหาก่อนแล้วเห็ด เขาจะตัดให้เห็นซึ่งซึ่งหน้าเลย เขาจะเอาไว้แค่ขาให้เบิ่งจ้ะ ต่างหน้า เมื่อนี่นะมันมีคนหาเห็ดก่อนอายแล้วเนาะ ปกตินี่ย่างตามทางนี่เห็ดผึ้งเต็มเลย เมื่อนี่นะอาได้ยินเสียงคนว่าวเนาะ แล้วก็เสียง มันบ่แม่นเอ่อสัตว์เนาะจ้ะน่าจะกินมันเป็นการเอามีดตัด ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็เดินอีกจักหน่อยอาจจะย้ายเนาะ เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของป้า โอ้โอเค อู้ป้า
This is a bullet. My God.
โอ้ย little old but okay ไม่ได้ละ only the leg อะ I think ได้ไหมโอ้ยได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเราจะตัดออกไปเลย นี่
This is good.
Yeah, you see, no insect อะ
Uh,
เอาขาไปเลย ได้ไหม เหลือง ติดเหลือง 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 อืม ต้องตัดออกหลายๆจ้ะ โอ้ยจะมาตื่นเต้น ตื่นเต้นเล็กน้อย เฮ้ย ห่วงเนาะ บ่ได้จ้ะ อือหือ
mm, yeah.
นี่ เหลืองค่ะ เหลืองค่ะ
Uh,
เฮ้ย โอเค this is good โอ้ย คือได้แต่เห็ดผึ้งเฒ่าเนาะ เห็ดผึ้งหวาน ดอกกระจอกกระจ้อยมากเลย นี่จ้ะ เจอแต่เห็ดใหญ่ๆนะพี่น้องจ้ะ อันนี้คิดว่าได้ได้จ้ะ ได้ไหม อาจสิได้ดอกเดียวนี่แหละจ้ะ ได้อยู่ เดี๋ยวสิไปตัดขาทีหลังเนาะ เอาแต่อันนี้มันขามันตัดออกเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะนัก บ่ได้แล้วจ้ะขาก็ได้ อ้าวใส่ได้จ้ะ ใส่ได้ดอกนี้ดอกเดียว เสียดายเนาะ ถ้าไอมาอาทิตย์ที่แล้วนี่ ไอว่าต้องเยอะแน่นอนเลย กากวงกวง โอ้ยอันนี้ได้จ้ะ <laughs> โอ้ยหาเห็ด ตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดผึ้งมีแต่ดอกใหญ่ๆ เผาเมิด ให้พ่อใหญ่ถ่ายอยู่ทางนะจ๊ะ ให้ย่างเข้ามาเองนี่ นี่ได้อยู่ เดี๋ยวให้ตัดขาเนาะ เห็ดผึ้งหวานสวยแล้ว นี่ สองดอกค่ะ สองดอกสองดอกนี่ โอ้ย ที่ไม่แก่ พุ่นอีก พุ่นอีกจ้ะ นี่ โอ้ยขาก็ได้ด้วยนะ โอเคมาก แห้งเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ตัดขาเนาะพ่อใหญ่ถ่าจ้ะ พูด พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด พี่น้องมึงสองดอกนี่ พี่น้องมึงนี่ โพดโพบ่ กินได้หมดหมู่บ้านเอาพออีดี เอามาเอาตัวนี้เอา สองดอกนั้น ได้ โอ้ยบ่ได้แล้วจ้ะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้จ้ะ โอเค โอ้ย พวกนี้ แค่อาทิตย์เดียวได้จ้ะนี่ แค่หนึ่งอาทิตย์ แค่หนึ่งอาทิตย์นี่ ตรงนี้ได้อยู่จ้ะ นี่นี่นี่ อือหือเบิ่งนี่ โอ้ยบ่ได้คือกัน ไปต่อ เบิ่งนี่เด้อวันนี้ นี่ตัวนี้ โอ้ย คือโพดโพแต่เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ ได้บ่ตัวนี้ เอาเอาขาเนาะ เอาขา อ่ะเต็ม ตะมุตะมิ โน่นโน่นโน่น ยังเหลือตะมุตะมิให้เก็บ นอกนั้นแบบว่า เอาไปเผา รุ่นแบบ เอาไปเผาจ้ะ ดอกเดียวนี่มั้งที่งาม งามแล้วก็ไม่มีหนอนเจาะด้วยนะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้วันนี้ โอ้ยรอบก่อนไอ้คำมาป่าเนี่ยบอกป่าป่าว่าป้า ฉันพ่อ ป่าเห็ดผึ้งงามงามมาสั่นป่าเพิ่นถ่ายอยู่รถเนาะ แต่ว่ามันแห้งมันบ่มีว่าสั่น แต่ก็เก็บบลูเบอร์รี่เท่านี้ละจ้ะเมื่อมื้อนะ อือโอ้ย เสียดายเนาะ มีมันปูด้วยจ้ะ มีมันปูกระปิดกระปอยขึ้นมา เอาเก็บ แตกเคิบไปแล้ว ไปค่ะ เพิ่งหวาน ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้นะ ขาแน่น ได้อยู่ เดี๋ยวไปเอาฟองออกเนาะ รอแป๊บนะ พุ่นพุ่นพุ่น นี่ค่ะ ก่อนที่สิเมื่อก็ตัดโฟมออกก่อน ไม่งั้นจะแบกหนักมาก คือบ่เห็นดอกงามๆแน่ งามสุดแล้วบ่นี่ นี่ค่ะ ได้ ค่ะ ป๊าด แต่ละดอกคือมันแห้งเนาะ โอ้โหย แห้งแล้วก็เป็นแบบนี้สภาพ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแต่ละดอกมีแต่บานๆงามๆ ทำลายจิตใจเบิ่งสีขนาดเลย พอแล้วเลยจ้ะสิเมื่อแล้ว โคกสุดท้ายจ้ะ ไม่อยากถ่ายพุ่นแล้ววันนี้เหงื่อเพิ่นแตกเพิ่นหนาวเนาะ เดี๋ยวไอซิพาเพิ่นเมื่อเพราะว่าถ้าบ่สบายแล้วมันสิยากเนาะในการเดินทางนะ เดี๋ยวก็เลาะจังหน่อยนี่ก็สิเมื่อจ้ะ พี่น้องเบิ่งนี่ดอกนี่ นี่ เบิ่งนี่ โอ้ยมาบ่ทันเหตุการณ์ แม่เบิ่ง มาบ่ทันเหตุการณ์ มัวแต่ไปหาเห็ดผึ้งอยู่สวีเดนโอ้ยไม่ใช่อยู่ ใช่ฮะ เอาไม่ได้หัวได้ไหม ได้แต่หัวเด็ดแบบนี้เลย มัวแต่ไปหาอยู่ลูสวิกาทางนี้บานหมด เจ้าอย่าจื้อแบบนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวไอจะไปตัดขาเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าเพิ่นหนาวจ้ะ พาเมื่อก่อนนะจ๊ะเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้ไอกับป้าก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายฝรั่ง
Bye bye everybody. พี่น้องจ้า.